สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกดเช็คโปรเน็ตนะครับและ เช็คโปรหลักของซิม dtac นะครับแบบเติมเงินนะครับว่าเราจะกดเช็คยังไงนะครับมาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำอยู่สองวิธีนะครับเป็นวิธีหลัก ที่ ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับก็เข้าไปที่เมนูปุ่มโทรออกนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับที่มีเมนูกดโทรออกนะครับอ่ะไปที่ ปุ่มโทรออกเลยครับ ครับเมื่อเข้ามาที่เมนูโทรออกแล้วนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามนะครับดอกจันแปดนะครับตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดปุ่มโทรออกไปที่ซิม dtac ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบมันจะแจ้งว่าจะส่งข้อความไปใน เอส เอ็ม เอส ในมือถือให้เรากดโอเคไปได้เลยนะครับไปแล้วไปรอดูในกล่องข้อความเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าข้อความมาแล้วครับ พอดีเครื่องนี้อ่ามาแล้วครับซิมของ dtac ก็เข้าไปอ่านเลยครับ ตรงนี้นะครับครับข้อมูลในข้อความนะครับก็จะบอกว่าเราใช้ dtac ไตรเน็ตนะครับโปรโมชั่นหลักของคุณ Happy Internet นะครับโทร ศูนย์จุดเก้าเก้า บาทนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ หนึ่งจุดห้า บาทต่อ เมกะไบต์นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส ครั้งละสามบาทนะครับนี่แล้วก็จะมีโปรเสริมสิทธิ์โทรฟรีในเบอร์ dtac ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเห็นไหมครับมันจะบอกหมดเลยนะครับครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับอ่าแล้วโปรเสริมนะครับก็จะเป็นโปรเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้เสริมเข้ามาอันสุดท้ายก็จะเป็นโปรสี่เมกพร้อมเน็ตทั้งเน็ตทั้งโทรนะครับอ่าหกเดือนแรกนะครับต่อไปนะครับมาดูวิธีการเช็คแบบ ดูว่าเราใช้โปรเน็ตโปรเสริมเนี่ยได้ถึงเมื่อไหร่นะครับก็เข้าไปที่เมนูโทรออกเลยนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับดอกจันหนึ่งนะครับแล้วกดชาร์ปนะครับแล้วกดโทรไปที่เบอร์ dtac ของเรานะครับซิม dtac นะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะบอกว่าจะมีข้อความส่งมานะครับใน เอส เอ็ม เอส นะครับให้เราไปเช็คดูในข้อความเลยครับ อ่ะข้อความมาแล้วครับกดเข้าไปอ่านเลยครับ นี่ครับก็ข้อความก็จะมีดังนี้นะครับคุณมีโปรโมชั่นเน็ตนะครับไม่อั้นนะครับสี่เมกบวกโทรนะครับอ่าหกเดือนแรกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรเน็ตไม่อั้น motor speed สี่เมกนะครับ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับที่ผม เคยทำคลิปบอกไปนะครับแล้วก็ใช้ได้จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่าวิธีก็มีดังนี้ตรงนี้ก็จะบอกว่าใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันหนึ่งนะครับแล้วก็ชาร์ปแล้วก็โทรออกนะครับแล้วก็รอข้อความมานะครับสำหรับท่านไหนที่ แจ้งว่าคุณยังไม่ได้สมัครนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับแสดงว่าท่านไม่มีโปรเสริมนะครับหรือว่าโปรเสริมของท่านได้หมดไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาดังรูปภาพนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับวิธีการเช็คโปรเน็ตนะครับแล้วก็โปรโมชั่นหลัก บนซิมมือถือของเรานะครับของ dtac แบบเติมเงินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ